ถ้าคุณผู้ชมติดตามคิดยกกำลังสองมาเรื่อยๆ คุณผู้ชมจะเห็นการบอกเล่าเรื่องราวการพัฒนาของ AI ที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยค่ะ วันนี้กำลังมีคำถามแล้วว่า AI กำลังคิดแทนมนุษย์หรือเปล่า กำลังจะทำให้การทำงานการใช้ชีวิตของมนุษย์มีความยาก มีความซับซ้อน มีความเสี่ยงมากหรือเปล่า ก็เลยต้องมาคิดกันค่ะว่าทุกวันนี้เนี่ยคุณภาพการศึกษาของเรากำลังบ่มเพาะให้เรารับมือกับ AI ไหวหรือยัง คิดยกกำลังสองในวันนี้พูดคุยเรื่องนี้กับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ อาจารย์คะ การปรับภาพทางการศึกษาที่เราพูดถึงปัญหากันมาหลายๆ ครั้งมันเกิดขึ้นแล้วหรือยังคะ
โลกกำลังเปลี่ยนแปลงนะครับเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคนจะอยู่ในโลกได้จะต้องมีความยืดหยุ่นสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพการได้ก็น่าเป็นห่วงนะครับว่าการศึกษาไทยเตรียมให้คนไทยปรับตัวได้หรือเปล่าเพราะว่าการศึกษาไทยนะครับมักจะให้คำตอบเดียวต่อทุกเรื่องว่าแต่ละเรื่องต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ครับเรื่องนี้น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งครับคุณพรวดีครับ
อาจารย์สอบกันทีไรมีดราม่าทุกทีเลยค่ะ ยิ่งมาเปิดเผยเฉลยข้อสอบ ก็ยิ่งถกเถียงกันไม่รู้จบ อะไรเป็นตัวชี้วัดได้ว่าปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนคะอาจารย์
การศึกษาของไทยนะครับอย่างที่เราเคยพูดกันหลายครั้งแล้วนะครับว่าคุณภาพถือว่าไม่สูงเลยโดยเฉพาะเด็กขาดทักษะการคิดการวิเคราะห์ครับเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจนะครับว่าเด็กไทยไปสอบแข่งขันพีซ่านะครับของประเทศต่างๆที่แข่งกันเอาเด็กอายุ 15 ปีนะครับมาวัดผลร่วมกันก็จะพบว่าเด็กไทยมีผลการเรียนผลความเข้าใจผลการคิดวิเคราะห์ต่ำชาติหนึ่งนะครับในเอเชียเลยเรียกได้ว่าเรามีการศึกษาที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ในขณะที่เทคโนโลยีสมัยใหม่ AI ก็ก้าวหน้าขึ้นครับ เราจะแข่งกับ AI ได้ยังไงนะครับถ้าเกิดเราถูกสอนให้เป็นหุ่นยนต์ครับ โดยที่บอกว่าแต่ละเรื่องต้องทำตามที่ครูบอกอย่างนั้นอย่างนี้ทำได้วิธีเดียวครับ
ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่เห็นไม่ตรงกันก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นหยิบเอาข้อเท็จจริงมาถกเถียงกัน อาจารย์ช่วยยกตัวอย่างวิชาสักวิชาหนึ่งได้ไหมคะว่าทำไมมันถึงถกเถียงกันแล้วมันไม่จบนะคะ
วิชาประวัติศาสตร์นะครับเป็นวิชาที่น่าสนใจมากแต่ถ้าไปถามเด็กนักเรียนดูตอนเรียนก็จะพบว่าเรียนไม่ค่อยสนุกครับเพราะว่ากว่าจะสอนให้มีการขบคิดมีการอภิปรายกันว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรทำไมเราจึงเชื่อว่าเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดเหตุการณ์นี้และผู้ปกครองในแต่ละยุคแต่ละสมัยตัดสินใจแต่ละเรื่องมีหลักฐานมีเหตุผลอะไรสนับสนุนกว่าที่เราจะได้เรียนการคิดขั้นสูงแบบนี้ถ้าตามหลักสูตรของไทยนะครับที่ใช้มา16ปีแล้วเราจะต้องรอจนถึงชั้นม.1 ก่อนครับและเมื่อรวมตั้งแต่ป.1 ถึงม.3 นะครับเราก็จะเห็นว่าการสอนให้เด็กคิดแบบขั้นสูงนั้นมีเพียงสัดส่วนที่น้อยมากมีตัวชี้วัดเพียง16ตัวจากทั้งหมดก็คือ71ตัวครับ และที่เป็นเรื่องตลกที่ตลกไม่ออกนะครับก็คือจนกระทั่งทุกวันนี้นะครับก็ยังมีหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ของชั้นม.4 นะครับที่ยังสอนว่าคนไทยนะครับไม่เคยอยู่ในแถวนี้มาก่อนแต่อพยพมาจากทางเหนือคือแถวภูเขาอัลไตครับซึ่งก็คือตำราเรียนที่ผมก็เรียนสมัยที่เป็นเด็กๆครับทุกวันนี้ข้อเท็จจริงตัวนี้ถูกหักล้างไปจนมีความน่าเชื่อถือไม่มากแล้วแต่ก็ยังปรากฏมาในตำราเรียนครับเรื่องอย่างนี้เองครับเป็นเรื่องที่น่าห่วงอย่างยิ่งว่าประวัติศาสตร์ไทยให้คำตอบเดียวและยังเป็นคำตอบที่ตกยุคอีกหรือเปล่านะครับ
ถ้าเช่นนั้นแล้วมันจะไม่เกิดขึ้นกับบางวิชาอย่างเช่นวิทยาศาสตร์หรือเปล่าคะเพราะก็ดูจะมีเรื่องของเหตุและผลที่เอามาใช้ในการต่อสู้กันได้นะคะ
จริงๆวิทยาศาสตร์เป็นเหตุเป็นผลนะครับแต่ว่าเหตุและผลนั้นจะขึ้นกับบริบทขึ้นกับสถานการณ์ครับดังตัวอย่างนะครับที่เคยมีข้อสอบ O-NET นะครับที่เคยเป็นที่ถกเถียงกันว่า เมนูไหนนะครับที่ทำให้โลกร้อนน้อยที่สุดนะครับ โดยผู้ตั้งข้อสอบนี้นะครับก็ไปทึกทักว่ามันจะต้องมีคำตอบที่ตอบได้อย่างเดียวเช่นถ้าเอาผัดกะเพรานะครับที่เป็นเนื้อหมูมาเทียบกับปลาแซลมอนที่เป็นเนื้อปลาแบบไหนจะปล่อยคาร์บอนน้อยกว่ากันซึ่งแต่ละเรื่องจริงๆมันขึ้นกับบริบทมากมายนะครับเช่นปลาแซลมอนเลี้ยงอยู่แถวประเทศเพื่อนบ้านของไทยอยู่ไม่ไกลหรือต้องขน ผ่านเครื่องบินนะครับมาจากที่ไกลๆ แซลมอนนั้นก็จะก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกหรือปล่อยคาร์บอนทำให้โลกร้อนแตกต่างกันไปด้วยครับ และเมื่อเกิดปัญหานี้นะครับแทนที่ว่าผู้ออกข้อสอบนะครับจะใช้โอกาสนี้แปลงวิกฤตเป็นโอกาสนะครับบอกว่าแต่ละเรื่องมันมีบริบทของมันมันมีเงื่อนไขของมันว่ามันไม่ได้มีคำตอบเดียวท่านกลับไปยืนยันว่าข้อสอบถูกต้องแล้วมีคำตอบเดียวตัวอย่างนี้เองก็ยิ่งตอกย้ำนะครับว่าระบบการศึกษาไทยนั้นมันตายตัวกันมากเกินไปครับแล้วคนไทยจะอยู่รอดยังไงครับในเมื่อข้อเท็จจริงต่างๆในโลกมันออกมาแล้วมันขัดแย้งกันมากขึ้นเรื่อยๆเช่นแต่เดิมนะครับเราเคยเชื่อว่าการอดอาหารเป็นช่วงๆที่เรียกว่า intermittent fasting IF นี่นะครับเคยเป็นประโยชน์ครับเพราะทำให้ระดับอินซูลินในร่างกายของเราไม่สูงคนไม่เสี่ยงเป็นโรคอ้วนไม่เป็นเบาหวานแต่ปรากฏว่าการศึกษาเร็วๆนี้ออกมาบอกว่าการทำแบบนั้นทำให้เสี่ยงเป็นโรคหัวใจเพิ่มขึ้นถ้าคนไทยถูกสอนด้วยข้อเท็จจริงที่ตายตัวเราจะทำความเข้าใจกับโลกไม่ได้เลยว่าเราควรจะเชื่อแบบไหนและการจะเชื่อข้อเท็จจริงที่ขัดแย้งกันจะมีวิธีคิดอย่างไรว่าเราควรเชื่อแบบไหนในสถานการณ์ไหนครับ
ถ้าอย่างนั้นอิสระทางความคิดมันจะไปอยู่ที่วิชาไหนดีคะอาจารย์กำลังมีปัญหาเฉพาะสิ่งที่มันเป็นทฤษฎีเป็นการท่องจำหรือเปล่าคะ
ที่น่าตกใจอย่างยิ่งเลยนะครับแม้กระทั่งวิชาอย่างศิลปะนะครับซึ่งควรเป็นวิชาที่ปลดปล่อย จินตนาการนะครับใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะที่สุดครับ คุณพรวดีครับถ้าไปถามคนไทยว่าให้วาดภาพทิวทัศน์ในวิชาศิลปะนะครับในจินตนาการของคนไทยจะวาดภาพอะไรครับผมไปทดสอบกับคุณครูและคนจำนวนมากพบผลการศึกษาที่น่าตกใจก็คือแต่ละคนคิดภาพเดียวกันเลยครับก็คือภาพทิวทัศน์จะต้องมีภูเขาสองลูกมีพระอาทิตย์ขึ้นตรงกลางมีบ้านหนึ่งหลังและมีต้นไม้หนึ่งต้นครับไม่ทราบคุณพรวดีคิดภาพเดียวกันกับผมหรือเปล่านะครับถ้าคิดอย่างนี้ก็ถึงจุดที่เราอาจจะตกใจครับว่าแม้กระทั่งวิชาที่จินตนาการควรจะไปไกลที่สุดคนไทยกลับจินตนาการออกมาเป็นภาพภาพเดียวกันได้ครับทั้งหมดนี้สะท้อนว่าการศึกษาไทยให้คำตอบเดียวที่ตายตัวเกินไป ถ้ามีข้อสรุปก็ห้ามถกเถียง จินตนาการก็ห้ามเกินที่สอนนะครับและคำตอบที่ถูกนั้นก็ต้องถูกต้องทุกสถานการณ์ห้ามมีเงื่อนไขครับถ้าการศึกษาไทยยังให้คำตอบเดียวเหมือนกับสอนหุ่นยนต์นะครับคนไทยจะแข่งกับ AI จะแข่งกับหุ่นยนต์ได้ยังไงครับถ้าเรายังอยู่ภายใต้ระบบการศึกษาแบบนี้ครับจึงต้องรีบปรับกันขนาดใหญ่เลยครับ
จริงๆก็เป็นภาพอย่างที่อาจารย์พูดเลยค่ะต้องมีภูเขาสองลูกนะคะเท่ากับว่าเราไม่ควรจะมีความสมัครสมานสามัคคีในคำตอบเดียวกันผ่านการทดสอบนะคะต้องไปแก้ตรงไหนดีคะอาจารย์เพราะมันหลายสิบปีแล้วนะคะถ้าทุกคนมองเห็นภาพภาพเดียวกันแบบนี้นะคะ
วิธีแก้นะครับกระดุมเม็ดแรกเลยคือต้องปรับหลักสูตรครับหลักสูตรเก่าของเราใช้มา16ปีแล้วนะครับเน้นท่องจำอย่างวิชาประวัติศาสตร์อย่างที่ยกมาครับถ้าไปดูวิชาอื่นๆก็จะพบข้อเท็จจริงคล้ายๆกันครับเพราะฉะนั้นปรับหลักสูตรให้เลิกท่องจำให้เน้นทำให้เน้นคิดขั้นสูงครับคนไทยจึงจะมีหลายคำตอบได้ครับและเมื่อปรับหลักสูตรคุณครูก็ต้องปรับวิธีการสอนครับในห้องเรียนแทนที่ครูจะยืนบรรยายแล้วก็บอกข้อเท็จจริงให้นักเรียนไปจดจำครูก็ต้องเปิดอภิปรายเช่นวิชาประวัติศาสตร์ครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นครั้งนี้มันมีกี่ทางแยกและควรจะตัดสินใจอย่างไรวิชาเรียนก็จะสนุกเด็กๆก็จะได้เรียนรู้และพร้อมกับอยู่ในโลกได้ครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องปรับวัฒนธรรมอำนาจครับในเมืองไทยนั้นครูหรือผู้ใหญ่บอกไปแล้วเด็กต้องเชื่อครับเราต้องเปลี่ยนวัฒนธรรมให้เถียงครูเถียงผู้ใหญ่ได้แต่ขอให้ถกเถียงกันอย่างมีเหตุผลครับน่าเสียดายครับที่ประเทศไทยจะมีการทดลองที่น่าสนใจก็คือมีการสอบเด็กม.6 แบบปากเปล่าโดยให้ keyword ขึ้นมาโดยโรงเรียนวัดทัดทองครับแต่น่าเสียดายว่าการทดลองที่น่าสนใจนี้ไม่ได้ถูกทำเพราะสุดท้ายท่านผู้มีอำนาจก็เบรกไม่ให้มีการทดลองนี้ครับก็หวังว่าประเทศไทยจะเดินหน้าเรื่องการศึกษาต่อไปอย่าให้มีคำตอบเดียวเพราะคำตอบเดียวจะใช้ไม่ได้ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนครับ
การศึกษาไทยยังวนอยู่ในโหลเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะอาจารย์นี่ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งชุดข้อมูลที่สำคัญว่าเพราะเหตุใดการศึกษาควรจะบ่มเพาะให้คนถกเถียงกันบนความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบพระคุณครับ